สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลา 10 โมงครึ่ง อากาศอยู่ที่ 2 องศาเด้อเพื่อนๆ ว้าย 2 องศา เดี๋ยวยายจะพามาดูสวนผักนะคะ โอ้ย เย็นมือ สวนผักนะคะ สวนผัก มาดูตรงนี้ก่อน ในบ้านผักยาย มีอะไรมั่ง โอ้ย โอ้ย ในนี้อุ่นอะ นี่ ผัก โอ้โห ดูมันแล้ง ถ้ามันเปียกนะ ดูมันแล้งมันยังรอดเลย มันเย็นเนาะ เดี๋ยวยายเอาน้ำมารดก็ได้กินแล้วผักนี่ นี่ นี่ เฮ้ย <laughs> เรดิช เดี๋ยวมาถอนไปกิน โอ้ย เดี๋ยวไปหาน้ำมารดก่อนนะ ขอบๆ นั้น เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวปีหน้าจะเพาะไว้ตรงนี้ดีกว่า โอ้ย ยายคลุมอันนี้ไว้ลืมไป เนี่ย ไอ้เนี่ยมันไม่รอด ไอ้อะไรนะ ไอ้กิน เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกไม่ถูก ขึ้นฉ่ายกินใบไม่รอด แต่ไอ้ขึ้นฉ่ายกินก้านไม่รอด แต่ขึ้นฉ่ายกินใบมันรอด เนาะ ทุกปีแหละยายลองดูนะ เดี๋ยวไปหาน้ำมารดตรงนี้ก่อนจ้า ในบ้านผักก็มีผักให้กินนะคะ นี่รดน้ำแป๊บเดียวพรวดพราดพืบเลยนี่ อุ้ย ก็หอม หอมไทยแล้วเนี่ย เนี่ย ต้นหอมอะ อุ้ย ยายมาฝังไว้ นี่ไง ฝั่งนี้ก็มี เอ้ย เอ้ย หอมไทย หอมไทย เอา ทำไงดีล่ะ ฝั่งนี้เดี๋ยวยายจะปลูกอย่างอื่นมา เฮ้ย หอมไทย นี่ไง นี่ไง มันเยอะๆ เลย อันนี้ขุดเอาออก นี่หอมไทยเลยเนี่ย หอมไทย ต้นหอม เออ เดี๋ยวเอาดินในนี้ไปปลูกไอ้นั่นดีกว่า ยายเอาต้นไอ้นั้นมาด้วย ดีนะ เขาตรวจไม่เจอ เขาไม่ได้ดูมากหรอกไอ้ต้นหอมเปรย์ เดี๋ยวขอไปเอาน้ำมารดก่อนนะ เดี๋ยวจะไปดูสวนผักนู่นต่อ นี่เสร็จแล้ว นายยายจะมาขุดเอาดินแถวนี้แหละ เห็นกระถางพอดีเลย ลองเอาไปเพาะพริก เพาะมะเขือดู เพราะว่ามันต้องรีบเพาะ ยายยังไม่ได้ไปตลาดเลย เมื่อไหร่จะได้ไปไม่รู้ ไปซื้อของอะนะ จะได้ซื้อดินมาเพาะ แต่ลองดูก่อน เพาะก่อน ว่ามันจะได้ไหมเนาะ นี่ไปดูสวน ไปดูสวนผักต่อ มีอะไรรอดมั่ง สวนผัก <laughs> ดูอันนี้ยาย เดี๋ยวค่อยมาดึงไปเผา กล้วย กล้วย เดี๋ยวค่อยไปดูกันกล้วย เดี๋ยวไปสถานีต่อไป สถานีนี้ขอดูสวนนี้ก่อน อะไรเขียวๆ นะ อุ้ย นี่ต้องขยายแล้วนี่ แฟนยายเอามาทิ้ง อะไร มูลของไก่ของเป็ดของอะไรเนี่ย โอ้ ยังสวยเลย ขึ้นฉ่ายเพื่อนๆ ขึ้นฉ่ายจ้า โอ้ ขึ้นฉ่ายรอดอยู่นี่ ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายนะคะ อันนี้คืออะไรอะ บีทรูทหรือว่าสวิสชาร์ด ไม่รู้อะไรอะ สวิสชาร์ด สวิสชาร์ด บีทรูทไม่ใหญ่เท่านี้หรอก ส่วนอันนี้ดูดิ <laughs> อันนี้ดูดิ เดี๋ยวรอให้มันออกดอกก่อน ก่อนที่ยายจะไอ้นั่นสวน ออกดอกมาก็กินได้นี่ กินได้อยู่นะนี่ เหมือนคะน้าเลยเนี่ย เดี๋ยวมันออกดอกมาอร่อยอร่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูดิ นึกชื่อไม่ออก โคราบีที่ยายไปตำอะนะ โคราบีสีม่วง ที่ยายไปตำอะนะ นี่ เดี๋ยวมันออกดอกมาอร่อยมากเลยดอกมันอะ มันยังรอดอยู่นะเนี่ย ส่วนอันนี้ เขาเรียกอะไรนะ กะหล่ำดาว กะหล่ำดาวนะคะ พี่หมื่นมาแล้ว ส่วนอันนี้ราสเบอร์รี่นะคะ ตรงนี้สวนสตรอเบอรี่ของเรานะคะเนี่ย <laughs> สวนสตรอเบอรี่ของเรา ส่วนอันนี้หอมญี่ปุ่นนะคะ ไปมาทางโน้นดีกว่า มันแดดย้อนแสง ดูนี่ สลัด เดี๋ยวร้อนๆ มากินไม่ทันเลยสลัด ผักชี นี่สลัดเยอะแยะเลยเนี่ย เนาะ เยอะแยะเลยสลัดนี่ โอ้ย สลัดนี่ สลัด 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 Kram dann in tot dann wachsen schnell, aber drinnen auch viel. หอมญี่ปุ่น หอมญี่ปุ่นจ้า หอมญี่ปุ่น ตรงนี้อะไรอะ จำไม่ได้ โอ้ ไม่มีอะไร ขุดออก นี่ไงกระเทียมเรา กระเทียม โอ้ย เดี๋ยวเอานี่ออก อันนี้ที่ยายมาคลุมตัวนี้ไว้ เฮ้ย นี่ มันรอด มันรอด เฮ้ย มันรอดหรือมันไม่รอด เฮ้ย มันรอด นี่ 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 แขนงมัน ไอตัวใหญ่มันเสีย แต่แขนงมันยังอยู่ เฮ้ย โอเคอยู่ อันนี้คือขึ้น อ๋อ นี่ มันก็เน่าเป็นบาง มันเน่าไม่หมด อันนี้คือ โอ้ย นี่ แต่อันนี้มันยังอยู่นะนี่ ขึ้นฉ่ายกินก้านนะคะ นี่ เฮ้ย แขนงมันยังอยู่ อันนี้กระเทียมนะคะ กระเทียม นี่ โอเค เดี๋ยวยายเอาตัวนี้ออกก่อนนี่ ยายคลุมตัวนี้ไว้ น่าจะลมพัดไปทางโน้นเลย นี่นะคะ โอ้ย พี่หมอนไปนั่งพักตรงนู้นละ <laughs> นั่งพักตรงนู้นละ นี่ อันนี้ยายเหลืออยู่แค่นี้ก็ยังดี ตรงนี้ไม่เป็นไรตรงนี้ เพราะว่ายายพยายามปลูกไว้ เพราะว่าเวลาแฟนยายพรวนดินมา มันไม่โดนนะ เดี๋ยวปีหน้ายายพยายามจะมาปลูกไว้แถวนี้ นี่ไง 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 ถ้าอยู่ที่อื่นแฟนยายขุดทิ้งหมด อันนี้ไม่สวยไม่เป็นไร ยายรอให้มันออกดอกมา ก็ได้กินดอกหน่อยหนึ่งเนี่ย ออกดอกมาสวย นี่ อันนี้อะไรล่ะ กะหล่ำดาว ปีที่แล้วจำได้ไหม มันโดนแมลงลงกินของยายหมดเลย เฮ้ย อันนี้ต้นหนึ่งมีหลายไอ้นั่น แมลงมันลงมา ผักยายกำลังงามๆ แมลงลงมากินหมดเลย อันนี้มันรอดจากแมลงมานะ ไม่เป็นไร ตรงนี้อยู่ได้ ถ้าอยู่กลางสวนตรงนั้น แฟนยายถอนทิ้งหมด เพราะว่าเราต้องพรวนดินเนาะ นี่ตรงนี้คือสวนหน่อไม้นะคะ สวนหน่อไม้ฝรั่งนะคะ นี่ สวนหน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวมาทำความสะอาดกันนะคะ รอก่อน ไปทีละขั้นทีละตอน เนี่ย อันนี้เก็บกินได้นะคะ เนี่ย แบบนี้อร่อย นี่ นี่ คะน้าใบหยิก ไปจิ้ม เดี๋ยวไปลวกจิ้มแล้วกินสดๆ กับน้ำพริกปลาร้า วันนี้ได้เมนูแล้ว เก็บผักพวกนี้ อันนี้ก็อร่อย หอมญี่ปุ่นไปต้ม หวานอร่อยเนาะ มันยาวแล้ว เดี๋ยวขออีกตอนหนึ่งนะ ไปทางโน้น นู่นดอกไม้เริ่มบานแล้ว ไปดูผลไม้ทางโน้นนะคะ เป็นตอนเป็นตอนไป สวนมันใหญ่อะ ทำไงได้ <laughs> ถ่ายหมดเลยมันยาวเนาะ วันนี้อากาศดี พรุ่งนี้ดีกว่านี้อีก พรุ่งนี้ วันนี้ตอนเช้ามืด เฟซยายใช้ไม่ได้นะเพื่อนๆ ลงยูทูบไปก่อน ไป ไปต่อ ไปต่อ อุ้ย นี่ดู เดี๋ยวจะขุดไปปลูกแล้วนี่ มันยังเล็กๆ อยู่ ลองขุดไปปลูก มันขึ้นเอง คะน้าใบหยิก สลัดก็เพียบเลย ชายายขุดไปปลูกในบ้านผักแป๊บเดียวก็ใหญ่แล้ว แต่ในบ้านผักก็เยอะแยะ นี่เห็นปะ ผักชีเต็มเลย นี่ ผักชีจ้า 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 ปลูกช้าไป ถ้าปลูกเร็วมันจะโต อันนี้ยายปลูกช้าไป แต่ก็ไม่เป็นไร ก็หาอันโตๆ กินไปก่อน อันโตๆ อยู่แถวนี้แหละ นี่ไง อันโตๆ มันขึ้นก่อนนี่ นี่ อันโตๆ นี่ อันโตๆ นี่ เฮ้ย สลัดสวยแท้วะ ถ้าร้อนมานะ พรวดพราดคืบเลยเนี่ย ดูดิ มันทนหิมะอยู่ ปีนี้ได้ยินเขาบอกว่าติดลบ 10 องศา ตอนนี้ก็ติดลบอยู่นะ กลางคืนติดลบ 3-4 องศากลางคืนนะคะ ตอนกลางวันสูงสุดวันนี้ 6 องศา วันนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 2 องศาเนาะ ไปต่อ